และช่วงนี้เราก็มาเจอกับของโหลโคเรียกันนะ นั่นคือ
เฮียโหล
กิมจินี่เอง เราจะมาทำกิมจิกันนะครับ เสร็จแล้วครับกิมจินี่
เขาก็ทันเหรอ
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ต่อไปเราจะเข้าไปดูการแสดงที่โซล บ้าง
สนุกค่ะดูชนีตีกลอง
อีนี่หลับ
รู้สึกว่าง่วง
ดีไม่กล
รู้สึกแบบ
800 นาทีเหรอ
เยอะ
จบไปแล้วนะครับดัมแคทนะครับแต่ว่าเขาห้ามถ่ายภาพข้างใน ก็หลังจากนี้ก็จะไปโซลทาวเวอร์กันเนาะ
ไปเคาะกุญแจค่ะ
ก็สนุกดีนะครับดัมแคทเมื่อกี้แต่คนเยอะไปหน่อยครับตอนนี้เรามาถึงโซลทาวเวอร์กันแล้วเป็นครั้งที่2แล้วที่ได้มาที่นี่แล้วก็ ตอนนี้บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปจากครั้งที่แล้วที่มาคือมันยังมีแสงสว่างอยู่บ้างนะครับ สวัสดีวันที่3แล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดเมียงดงตลาดที่มีสินค้ามากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Skin Food Infudy Face แล้วก็ Body Shop Face Shop นะครับผมทอมมี่เยอะแยะเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อพวกสินค้านะครับผมอากาศก็เย็นสบายๆแล้วก็ตลาดแห่งนี้นะครับก็จะมีสินค้าลดมากมายร้านนี้ลด 50% ลดค่อนข้างเยอะ ยัง นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาชมภาพบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าร้านของ Apple นะครับผม Apple เกาหลีนะหรือว่าช็อป Apple นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับผมนี่ก็จะเป็น ราคาน่าจะเป็นราคารถนะครับเพราะว่า ข้างในคนจะเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ ตอนนี้นะครับจุดหมายของเราก็จะอยู่ที่ร้าน New Balance กันนะครับ ก็จะไปดูรองเท้าคู่หนึ่ง ก็ของกินค่อนข้างน่ากินพอสมควรนะฮะในระหว่างนี้ก็จะมีร้านเครื่องสำอางเยอะแยะเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้ของที่เราจะซื้อครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Skin Food E2D นะครับผม Nature Republic นะครับ ก็ หมดไปหลายบาทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมาดีอย่างหนึงคือ Skin Food แถมค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าครั้งที่แล้วมากๆเลย แล้วก็ได้ tax refund หรือว่าได้ไปเอาภาษีคืนที่สนามบินด้วยนะครับ คนเยอะนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วก็กลับที่พักกันแล้วนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่วันสุดท้ายของการเที่ยวประเทศเกาหลีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จัตุรัสที่เรียกว่าเป็นของโลโคเรียอีกแล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเกาหลีนั่นเองนะครับ ก็จะมี รูปของอนุสาวรีย์ต่างๆ อยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหลังของอนุสาวรีย์ก็จะเป็นพระราชวังเคียงบอกกุงนั่นเองนะครับ เราก็จะเดินมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ นี่ นะครับ แล้วก็จะมี พระเจ้าเซจองนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นผู้ที่ ประดิษฐ์อักษรเกาหลี นะครับ ขึ้นมาก็เลยได้ นับถือยกย่องนะครับ ในการสร้างเป็นอนุสาวรีย์วางไว้ตรงนี้นี่เองทีนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ คนเกาหลีเป็นวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เขาก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่น การปั่นจักรยาน นะครับ แล้วก็ การวิ่งมาราธอนนะครับ คนเกาหลีเขาก็จะออกมาทำกิจกรรมกันมากมายเลย นะครับ ถ้าเกิดว่าประเทศเราไปใช้บ้างก็ดี นะครับ ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ ผมนะเดินสบายๆนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพักทานข้าวเที่ยงกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีป้ายนี้ด้วย เห็นไหม เป็นป้ายเปียงยางพาราลิมปิกปี 2018 นั่นเองครับ นะครับผมนี่ก็จะเป็น นักปั่นจักรยานนะฮะที่เขามาทำกิจกรรมกันวันอาทิตย์เห็นไหม นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันช่วงบ่ายที่หมู่บ้านวัฒนธรรมครับ ตอนนี้เราก็อยู่หมู่บ้านวัฒนธรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บ้านเรือนก็จะเป็นในภาพอย่างที่ข้างหลังผมเห็นนะฮะ
ไป
เป็นบ้านสไตล์เกาหลีนะครับ หมู่บ้านนี้มีอายุมากกว่า 700 ปีได้ถูกพัฒนาการมา
ปาร์ตี้พี่ว่าหันไปทางนี้ดีกว่ามันจะเห็น
เรื่อยๆตามกาลเวลาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันนะครับ
เออ เงยหน้าขึ้นนิดนึง เออหนึ่งสองสาม